ธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มดูดวง เนื้อหาเกี่ยวกับผี เรื่องลี้ลับ หรือเครื่องรางของขลังกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ประกอบกับการเข้าถึงสื่อดิจิทัล อย่าง YouTube TikTok และแอปพลิเคชันดูดวงออนไลน์ ที่เอื้อให้กับผู้บริโภค เชื่อมโยงกับโลกแห่งความลี้ลับได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคย ข้อมูลจากการประมาณการระหว่างปี 2563 ถึง 2568 ระบุว่า ธุรกิจดูดวงและสายมูเตลูในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยครอบคลุมทั้งการดูดวงแบบดั้งเดิมและออนไลน์ รวมถึงการจำหน่ายเครื่องราง และคอนเทนต์บันเทิงเกี่ยวกับความเชื่อ โดยในปี 2567 มูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ล้านบาท และยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องในปี 2568 หนึ่งในสัญญาณของการเติบโตคือ รายได้ของหมอดูในประเทศไทย ซึ่งมีรายได้สูงถึง 10,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน โดยเฉพาะหมอดูฮวงจุ้ย ที่สามารถสร้างรายได้ในระดับพันล้านบาทต่อปีจากธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกัน การเปิดคอร์สสอนดูดวงทั้งออนไลน์และออฟไลน์ สร้างมูลค่าตลาดประมาณ 200 ล้านบาทต่อปี ศูนย์วิจัยกสิกรรายงานว่า คนไทย 52 ล้านคนเชื่อเรื่องลึกลับ ส่งผลให้ธุรกิจออนไลน์ เช่นแอปผี หรือดูดวง เติบโตอย่างมาก โดยในปี 2568 คาดการณ์ว่า ตลาด Faith-Based Business เติบโตต่อเนื่อง โดยผสมผสานกับเทคโนโลยี AI โดยช่องและรายการที่ทำรายได้สูงสุดเกี่ยวกับผี เรื่องลึกลับ และหมอดูในประเทศไทย คือ TheGhostRadio ซึ่งเป็นช่อง YouTube และรายการวิทยุ ที่ดำเนินรายการโดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี มีผู้ติดตามบน YouTube มากกว่า 6 ล้านคน และมียอดวิวรวมเกือบ 3,000 ล้านวิว รายการนี้มีทั้งไลฟ์สด 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ และคลิปย้อนหลัง โดยมีแขกรับเชิญมาเล่าประสบการณ์สยองขวัญ ซึ่งได้รับความนิยมจากประสบการณ์จริง และดำเนินการรายการเป็นกันเอง ในปี 2566 บริษัท TheGhostRadio จำกัด มีรายได้ 59.3 ล้านบาท และกำไร 15.1 ล้านบาท รายได้ต่อการไลฟ์ 1 ครั้ง คิดเป็นประมาณ 570,151 บาท และกำไรต่อครั้ง 145,095 บาท จากการไลฟ์ 104 ครั้งในปี 2566 ประมาณการจาก YouTube ระบุว่ารายได้ต่อ 30 วัน อาจสูงถึง 3 ล้านบาท โดยรายได้รวมจากธุรกิจเกี่ยวข้อง รวมสตูดิโอและร้านกาแฟ The Ghost House Coffee ในปี 2566 อยู่ที่ 77 ล้านบาท โดยมีกำไรรวมจากทุกธุรกิจประมาณ 24.9 ล้านบาท รายได้มาจากทางหลัก ได้แก่ค่าสปอนเซอร์ โฆษณา YouTube ค่าสมัครสมาชิกกลุ่ม YouTube และธุรกิจเกี่ยวข้อง เช่นร้านกาแฟและละครสั้น ไฮไลท์ของช่องคือคลิปธี่หยด ซึ่งมียอดวิวสูงถึง 19 ล้านครั้ง และถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้กว่า 420 ล้านบาทในไทย โดย TheGhostRadio ยังต่อยอดธุรกิจผ่านคอนเทนต์รูปแบบละครสั้น สินค้าธีมผี และกิจกรรมกับผู้ฟังทำให้กลายเป็นช่องที่สร้างรายได้สูงสุดในประเทศไทย นอกจากช่อง YouTube และแพลตฟอร์มออนไลน์ ตลาดคอนเทนต์แนวลึกลับ ยังขายไปสู่ภาพยนตร์ ซีรีส์ และรายการทีวี เช่นเรื่องร่างทรงทำรายได้ 101 ล้านบาทในไทย และประสบความสำเร็จในต่างประเทศ ขณะที่ซีรีส์ผีอย่าง School Tale โรงเรียนผีมีเรื่องเล่า ก็ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ชมทั้งในและนอกประเทศ ตลาดโลกของธุรกิจดูดวงและความเชื่อ มีมูลค่าสูงถึง 7 แสนล้านบาท โดยประเทศไทยมีส่วนแบ่งที่กำลังขยายตัว โดยเฉพาะคอนเทนต์ผีและเรื่องลึกลับ ที่ส่งผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ความเชื่อนี้ไม่จำกัดแค่ผู้สูงอายุ แต่คนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z และ Millennial ก็ให้ความสนใจแพลตฟอร์มอย่าง YouTube และ TikTok ทำให้การเข้าถึงคอนเทนต์ผีและเรื่องลึกลับง่ายขึ้น ช่องอย่าง TheGhostRadio มีผู้ติดตามถึง 6 ล้านคน โดยรูปแบบการเล่าเรื่องที่ดึงดูด และการไลฟ์สดที่สร้างปฏิสัมพันธ์ที่สำคัญ การเติบโตของอินเทอร์เน็ตในไทย ช่วยให้คอนเทนต์เหล่านี้แพร่หลายทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เรื่องผีและลึกลับ ตอบสนองความต้องการด้านความบันเทิงและความตื่นเต้น การเล่าเรื่องผี เช่นใน TheGhostRadio ดึงดูดผู้ฟังด้วยเรื่องราวสมจริง และการนำเสนอที่สนุก เนื้อหาเหล่านี้มักมีมูลค่าการเข้าร่วมสูงทำให้เหมาะกับการสร้างรายได้จากการโฆษณาและสปอนเซอร์ ในปี 2568 คาดว่าธุรกิจ Faith Based Business ยังจะคงเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อผสมผสานกับเทคโนโลยี AI ที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตคอนเทนต์และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ทั้งนี้ธุรกิจผี เรื่องลึกลับ และหมอดู ยังเป็นหนึ่งใน 5 ธุรกิจดาวรุ่งของปี โดยอาศัยวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ความนิยมจากคนรุ่นใหม่ และการบริหารเชิงพาณิชย์ที่ทันสมัย ทั้งนี้จะเห็นได้ว่า TheGhostRadio เป็นตัวอย่างชั้นนำที่ผสมผสานความบันเทิงและธุรกิจได้อย่างลงตัว ขณะที่ธุรกิจมูเตลู เติบโตจากความต้องการทั้งคนรุ่นเก่าและใหม่ ดังนั้นแนวโน้มในปี 2568 ชี้ว่า ตลาดนี้จะยังคงขยายตัว โดยเฉพาะเมื่อมีการใช้ AI และแพลตฟอร์มดิจิทัลมากขึ้น จึงไม่ต้องสงสัย อินฟูสายมูเตลูทั้งชายหญิงรวยกันล้นเหลือ แค่อ้างเรื่องลี้ลับมาหลอกลวงก็เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนแล้ว บางคนยังโกงอีก การมีบ้านหลังใหญ่ ขับรถหรูอยู่สบาย ก็ไม่ต้องแปลกใจ